ต้องการสาวมาถึงเรื่องอะไร ถึงเรื่องชราและมรณะ แก่และตาย พระองค์ต้องการเอาชนะความตายไม่ต้องตายอีกต่อไปทำได้ยังไง ทุกคนในห้องนี้ตายหมดไหม อนาคตตายหมด ไม่เหลือ นะ แต่พวกเราวันนี้มีองค์ความรู้ที่จะแก้ปัญหาที่กำลังเกิดในอนาคตของพวกเราหรือยัง ยัง ใช่ไหมอ่า ยังไม่รู้วิธีแก้ตายเอ้ยจะแก้ตายยังไงวะเนี่ยใช่ไหม แต่แก้ปัญหาทุกเรื่องได้หมดเลยกิจการงานอะไรต่ออะไรแต่ลืมแก้ปัญหาเรื่องตาย นะ เออปล่อยตายกันไปทีละคนสองคนเนาะ อืมวันนี้เรามาแก้ปัญหาเรื่องตาย อืม เมื่อพระองค์รู้หลักการตรงนี้แล้วพระองค์ก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแต่เหตุ ดังนั้นความตายต้องเกิดแต่เหตุจริงไหม อ่าความตายจะเกิดมาเลยมีขึ้นมาลอยๆไม่ได้ ต้องเกิดมาแต่เหตุ เหตุเกิดของความตายคืออะไร อ่า เนี่ย คิดออกไหม อืม อ่าเนี่ย อ่าให้ดูนะ อันนี้กระดาษขาดใช่ไหม ทำไมกระดาษต้องขาด นะ มันบาง อ่าอย่างนี้มันหนามันไม่ขาด <laughs> มันเหนียวแต่ไม่ใช่เพราะอันนี้ไฟลนก็พังเหมือนกันใช่ไหมอืม เพราะมันมีกระดาษมันเลยมีกระดาษขาดจริงไหม อ่าถ้าไม่มีกระดาษจะมีอะไรมาขาดมีไหมไม่มีแต่เพราะมันมีกระดาษ มีกระดาษขาด ใช่ไหมเนี่ย ดังนั้น การขาดเนี่ยคือความเสื่อมจริงไหม แล้วมันหยุดหยุดเสื่อมไหม ไม่หยุดเสื่อมได้เรื่อยๆลมพัดเปียกน้ำไฟลนก็ขาดได้ใช่ไหมอ่ะ เวลาเสื่อม เรื่อยๆรูปร่างมันเปลี่ยนไหมเปลี่ยน พระองค์เรียกเสื่อมเรื่อยๆเนี่ยว่าทิฏฐัสสะอัญญถตังปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเปลี่ยนแปลงตลอด การเปลี่ยนแปลงการที่มันเสื่อมเนี่ยเรียกว่าโยวโยแปลว่าเสื่อม เสื่อมปรากฏ นะ เสื่อมมันจะปรากฏได้เพราะมันอะไรมีมีมาก่อน เพราะเกิดจริงไหม ถ้าไม่มีกระดาษจะมีกระดาษเสื่อมไหม ไม่มีดังนั้นกระดาษต้องเกิดมาก่อนใช่ไหม เกิดเนี่ยพระองค์เรียกว่าอุปปาโทหรืออุบัติคือเกิด อุปปาโทปัญญายติปัญญายติแปลว่าปรากฏอุปาโทคือเกิดเกิดปรากฏ อ่ะมันมีกระดาษมาแล้วปุ๊บ สิ่งที่ตามมาจากการเกิดปรากฏคือ เสื่อม